สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้าเป็นวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า วันนี้เด้อจ้าก็มีแนวทางเลขให้โชค มาฝาก เอฟ ซี สาวภูปอ หรือว่าฝากทุกท่านที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้จ้า วันนี้เด้อจ้าก็เป็นแนวทาง เลขให้โชค หรือเลขนำโชคจากท่านอาจารย์กาฬสินธุ์ดินดำหรือปู่กาสินธุ์จ้า ท่านก็ได้ให้โตดีมาแล้วหลายงวดจ้า เข้ามาแล้วหลายงวด นี่ก็เป็นของงวดวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา ที่ท่านได้ให้แนวทางไป ก็จะมี ศูนย์เก้าแปด สี่เก้า สามศูนย์ เลขสามโตนั่นก็คือ ศูนย์เก้าแปด ส่วนเลขสองโตที่ท่านได้ให้ นั่นก็คือสี่เก้ากับสามศูนย์จ้าทุกท่าน งวดที่แล้ว สี่เก้าก็เข้าเด้อจ้าสำหรับปู่กาฬสินธุ์หรือปู่กาสินธุ์จ้า ท่านให้สี่เก้ามา ลอตเตอรี่ออกเก้าสี่ หากท่านใดที่ไปตามสี่เก้าและกลับมาเป็นเก้าสี่ก็ถือว่ามีโชคใหญ่จ้า งวดที่ผ่านมาสี่เก้าเก้าสี่ก็เข้าเด้อจ้าทุกท่าน สำหรับมื้อนี้สาวภูปอก็มีแนวทางสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายน จะมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยจ้า จะเป็นตัวใดนั้นมาชมกันเลยจ้า สำหรับวันนี้เด้อจ้าทุกท่าน ปู่กาสินธุ์ท่านก็ได้ให้มาแล้วเด้อจ้างวดนี้ ท่านก็มีความเมตตาอยากช่วยเหลือทุกท่านทุกคนที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ หรือว่าติดตามสาวภูปอจ้า แต่ท่านบ่ได้หวังผลประโยชน์อิหยังจากทุกท่าน แต่เพียงหวังอยากให้มีกินมีใช้ เป็นแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคให้ทุกท่านได้นำไปเสี่ยงโชคกันจ้า ก็มีทั้งเข้าบ้างแล้วก็บ่เข้าบ้างเป็นธรรมดาเด้อจ้า วันนี้เด้อจ้าท่านก็ได้ให้ทั้งสามโตแล้วก็สองโต งวดที่แล้วมีคนถูกมาแล้วเป็นแสนจ้า งวดที่แล้วสาวภูปอก็ได้ข่าวมาว่า มีคนถูกเป็นแสน ซึ่งงวดนี้ปู่กาฬสินธุ์ท่านก็ให้ความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยจ้าทุกท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือมั่นใจเด้อจ้า ที่จะให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมในมื้อนี้ ทุกท่านชอบตัวใดก็สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ท่าลุ้นวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ได้เด้อจ้า ถ้าไปซื้อช้าอาจจะเบิดก่อน เพราะว่าท่านให้มาแล้วหลายงวด เข้ามาแล้วก็หลายงวด งวดที่ผ่านมาล่าสุด คนถูกมาแล้วเป็นแสนจ้า งวดก่อนที่ผ่านมาได้ข่าวได้คราวจาก เอฟ ซี สาวภูปอว่าถูกมาแล้วเป็นแสนจ้า สามโตนั่นก็คือ เก้าหนึ่งห้า สองโต เลขสองโตนั่นก็คือ สองเจ็ด สองแปดจ้าทุกท่าน เลขสามโตในวันนี้สำหรับแนวทางปู่กาฬสินธุ์หรือท่านอาจารย์ปู่กาฬสินธุ์ สามโตนั่นก็คือ เก้าหนึ่งห้า ส่วนสองโตนั่นก็คือ สองเจ็ด สองแปด ย้ำเลยจ้าว่างวดนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ คอนเฟิร์มมั่นใจ ความมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อจ้าทุกท่าน งวดที่แล้วก็ได้ข่าวได้คราวมาว่าถูกมาแล้วเป็นแสนจ้า งวดที่แล้ว สำหรับงวดนี้ท่านก็ได้ให้แนวทางมาแล้วสำหรับวันที่สิบหกที่จะถึงนี้ หากท่านใดเห็นคลิปนี้ ถือว่ามีความ มีความโชคดี และก็มีวาสนา ได้มาเห็นแนวทางให้โชคจากท่านอาจารย์ปู่กาฬสินธุ์ ผู้ที่เพิ่นมีความเมตตาอยากช่วยเหลือทุกคนทุกท่านจ้า โดยบ่หวังผลประโยชน์อิหยังเลย แต่เพียงหวังให้ทุกท่านมีกินมีใช้เท่านั้นจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้น บ่สนับสนุนการพนัน และก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันจ้า แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวภูปอแหน่เด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า